สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรเด่นสิบหน่วยบนสูตร B ชนกันสามสูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร B นะครับเมื่อที่แล้วเข้าอยู่เนาะสามสูตรเนาะ เมื่อที่แล้วมีเข้าอยู่สูตร B ตัวอย่างเมื่อที่แล้วเนาะ ถ้ามันเข้ามาสักสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะแล้วมันออกอะไรเนาะ ออกสามห้าหก ห้าหกเนาะ สูตร B หนึ่งมาหกตัวหนึ่ง B สองมา หกตัวหนึ่งมีห้าตัวหนึ่ง B สามมีห้าตัวหนึ่งแค่มาแค่ ตัวใดตัวหนึ่งในแต่ละสูตรไม่ต้องมาถึงสองตัวก็ได้เห็นมันหกมาตัวเดียวเองเนาะห้ามาตัวเดียวห้ามาตัวเดียวแต่เวลาจับคู่นะ มันจะมี คู่ห้าหกนั่นเองนะครับ ตัวที่หลุด มันอยู่ในกลุ่มสีเหลืองมันถูกสามสูตรเด่นแต่แต้ม หลุดนั่นเองส่วนกรรมการเข้าสามสูตรมันอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ หนึ่งมันดึงออกไม่ได้ตัวเนาะ นี่คือตัวอย่างที่ถ้ามันมาสูตรใดสูตรหนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ B เหมือนเดิมนะครับสูตร B สูตร B สูตร B มีสี่สูตรนะ ที่มาของสูตร B หนึ่ง ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็คือสูตรนี้เนาะ ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่คือแม่สูตร B ด้านบนเนาะ B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ B B หนึ่งยังไม่เคยหลุดนะครับ B หนึ่ง B ยังไม่เคยหลุดสักสูตรเนาะ B ยังไม่เคยหลุดสักสูตรตั้งแต่เดินเนาะสูตรหน้ากระดาษแล้วแหละแต่เขียนแค่นี้เนาะ ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์คือสูตรนี้เลย B สาม ห้าหกแปดเก้าศูนย์ B สาม ห้าหกแปดเก้าศูนย์ ห้าหกแปดเก้าศูนย์ที่เราเข้าห้าอันเองเนาะหกห้าหก B สี่ B ที่ผมเลือกมาเนาะมีหนึ่ง B สาม B สี่ผมเลือกมาสามสูตรนี้นะ เลือกมากี่สูตรก็ได้เพราะว่ามันเข้าสี่สูตรเราจะเลือกสามสูตรก็ได้เลือกสี่สูตรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมคิดว่า สามสูตรนี้น่าจะมาก็เลย เลือกนะครับห้าเจ็ดแปดคือสูตรนี้เนาะ สูตรนี้นั่นเอง เมื่อที่แล้วไม่ได้ใช้คิดว่ามันจะไม่มาก็เลยไม่ได้ใช้สามตัวไม่น่าจะมา คิดว่ามันจะหลุดมันกลับมานั่นเองหก นั่นเองเอาตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้สามสูตรนี้นะ ผมมั่นใจอยู่สามสูตรนี้ สี่สูตรถ้ามันเข้าสี่สูตรเหมือนเดิมจะจับสามสูตรก็ได้จะจับสูตรสามสูตรไหนก็ได้เหมือนเดิมนะถ้ามันเข้าสี่สูตรนั่นเอง ผมเลือกสามสูตรนี้เนาะหนึ่ง สามสี่นั่นเองนะครับเนาะ นี่คือที่มาของสูตรนั่นเองนะครับ นั่นเอง วิธีวิธีการก็ให้หาตัวชนก่อนเนาะ หาตัวชนก่อนแล้วก็นำมาจับชุดสองตัวบนได้ดังนี้นะครับเนาะจะจับให้ชมกัน แต่มา ตอนคำนวณก่อนสักหนึ่ง สูตรก็ได้นะครับเนาะในการคำนวณเนาะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งสูตร สูตรนี้เป็นเป็นสูตรกรรมการในทุกๆ อี พี นะ บี สี่ นะกรรมการคือ สูตรนี้เนาะ นี่เป็น บี สี่ กรรมการเนาะ อันนี้เป็น A อะไรเนี่ยจำไม่ได้ละน่าจะเป็น A หนึ่ง A A ตัวนี้น่าจะเป็น A อะไรนี่แหละ จำไม่ได้นะ เอ สี่ อ๋อ เอ สี่ นี่จะเป็น เอ สี่ เอ สี่ บี สี่ กรรมการเนาะอันนี้อีกอยู่ในสูตรเด่นร้อยสิบหน่วยอันนี้ กรรมการก็ลงให้ชมแล้วในคลิปแรกของบุญเนาะกรรมการของเราและแต้มลงให้ชมแล้วนั่นเอง พอจะจับเดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณนะเผื่อใครอยากคำนวณเป็นจะคำนวณให้เป็นตัวอย่างให้ชมกัน บางคลิป บางสูตรเนาะ ลงแค่สูตรเดียวก็สามารถคำนวณได้ บอกวิธีคำนวณแค่สูตรเดียวก็คำนวณได้ในทุกๆสูตรทุกๆ อี พี นะครับคำนวณแบบเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่าง สูตร บี สี่ แล้วกันเนาะง่ายดี บี สี่ วิธีการคำนวณก็ใช้ วันที่หนึ่งตัวล่าง หน้าหนึ่งหน้าสองหน้า ในท้ายหนึ่งท้ายสองนั่นเองผมจะเขียนเป็นหนึ่งสองสามสี่เรียงแถวกันเลยนะครับที่กองฉลากเขาประกาศถ้ามันจะตรงกันนะครับเพราะใช้บางเว็บไซต์ก็จะไม่ตรงกัน แล้วก็บางเรียงเบอร์บางแผ่น บางกระดาษสมุดบางเล่มก็จะไม่ตรงกันเขาจะเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับถ้าที่กองเขาที่กองฉลากเขาประกาศก็จะตามนี้เนาะ นั่นเอง บางเรียงเบอร์เขาจะเอาตัวนี้ขึ้นนำหน้าเนาะศูนย์หนึ่งสองนำหน้าหรือบางบางเว็บไซต์ก็จะเอาศูนย์หนึ่งสองขึ้นไปหน้านั่นเอง แต่เขาประกาศตอนนี้ขึ้นก่อนนั่นเองเขาจะเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองเอาที่กองฉลากเขาประกาศนะมาคำนวณถึงจะตรงกันนะครับ ที่การคำนวณใช้สูตรนี้เลยเนาะ ยกตัวอย่างสูตรนี้เนาะสูตร บี สี่ ใช้เลขห้าเป็นตัวตั้งอย่างนี้เนาะห้าตัวตั้งนี้นะ สิบบนคือสบหมายถึงสิบบนสิบบนคือห้าเนาะห้าสองสิบลงท้ายด้วยศูนย์ตัดออกไปเลยหน่วยบนคือหกอย่างนี้เอามาเขียนอย่างนี้นะ หน่วยล่างก็คือหนึ่งเนาะอะไรเองคือหนึ่ง หน่วยสองคูณสองหน่วยสองคือสอง สองคูณสองเป็นสี่อย่างนี้เนาะ ร้อยสามคือศูนย์ตัดออกไปเลยเนาะหน่วยสี่ นอนอนอสี่นี่ไม่ถึงหน่วยสี่หน่วยสี่คือเก้าอย่างนี้เนาะเก้า ก็เท่ากับผลบวกโค้ดนั่นเอง เท่ากับผลบวกโค้ดเนาะกับผลก่อนนะค่อยบวกโค้ด ถ้าบวกกันลงท้ายด้วยสิบเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะลงท้ายด้วยศูนย์ค่าสิบหรือยี่สิบอย่างนี้ตัดออกไปเลย หนึ่ง บวกเก้าได้สิบตัดออกไปอย่างนี้เนาะ สี่บวกหกก็ได้สิบตัดออกไป ก็จะเหลือห้าเอง อย่างนี้เนาะวิธีการบวก บวกโค้ดหรือหรือเขาจะบวกทีละตัวก็ได้อย่างนี้เนาะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด ห้าบวกได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้ห้าก็ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันเหมือนกันเนาะ ให้จะบวกทีละตัวก็ได้หรือบวกแบบผมก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ห้าบวกโค้ดคืออะไรศูนย์สองสามเนาะ บวก โค้ดคือศูนย์สองสามอย่างนี้เนาะสองสาม ห้าบวกศูนย์ได้ห้าอย่างนี้เนาะ ห้าบวกสองได้เจ็ด ห้าบวกสามได้แปด ก็จะได้เด่นห้าเจ็ดแปดในสูตรที่ บี สี่ ห้าเจ็ดแปดเนาะ ผลลัพธ์ก็คือห้าเจ็ดแปดนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างนะ คำนวณหนึ่ง อี พี ก็คำนวณนั้นทั้งหมดนั่นเองนะครับ นั่นเองนี่คือวิธีการคำนวณต่อไปมาจับชนเนาะ ไปมาหาสองตัวบนถ้าสูตรเขาเข้านะถึงจะได้ตัวนะ ถ้าเขาเข้ามางวดที่แล้วที่ที่เลือกมาสามสูตรนี่ ถ้าเข้ามาทั้งสามสูตรนะมาวิธีการก็ให้หาตัวชนก่อนตรงนี้เนาะ หาตัวชนก่อนชนมีอะไรบ้าง ศูนย์ชนศูนย์เนาะ แล้วก็ ห้าห้าชนห้านั่นเองนะครับ มีชนเนาะแล้วก็หกไม่ชน เจ็ดชนนั่นเองนะครับ แปด ชนนั่นเองให้ชนสองหรือสามสูตรก็ได้เนาะ ชนสองสูตรขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็เก้าที่มีชนนั่นเองก็ตัวนี้เนาะ ศูนย์ห้าเจ็ดแปดเก้านั่นเองนะครับตัวเลขที่มีชนนั่นเองนะครับหาตัวชนได้แล้วก็วิธีการจับก็ วิธีการจับ ศูนย์ชนสองสูตรนี้ก็เอาศูนย์มาจับในสูตรที่มีศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอย่างนี้เนาะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นเองก็จับแล้ว ห้าห้าชนทั้งสามสูตรก็ให้จับทุกตัวตั้งแต่ห้าศูนย์ถึงห้าเก้าเอง พอมันชนทั้งสามสูตรชนทุกสูตรให้จับทุกตัวเอาง่ายๆเนาะชนทุกสูตรให้จับทุกตัวห้าห้าห้า ห้าศูนย์จับแล้ว ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าให้จับห้าศูนย์ถึงห้าเก้านั่นเองนะครับ นั่นเอง ชนทุกสูตรให้จับทุกตัวเจ็ดชนสองสูตรนี้สูตรที่มีเจ็ดคือห้าหกแปดเก้าก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะเป็นเจ็ดห้าจับแล้วเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์จับแล้วนั่นเองนะวิธีการจับอย่างนี้เนาะ ต่อไปเป็นเลขแปดแปดชนทุกสูตรให้จับทุกตัวแปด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 ชนทุกสูตรให้จับทุกตัวเนาะ จะเป็นแปดศูนย์จับแล้วเนาะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้าจับไปแล้วแปดหกแปด เจ็ดจับไปแล้วแปดแปดแปดเก้านั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการจับเนาะ เก้าชนสองสูตรนี้ไม่มีเก้าคือเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าห้าจับไปแล้ว เก้าเจ็ดจับไปแล้วเก้าแปดก็จับไปแล้วเรามาจับซ้ำกันนะพอไปกลับได้นะ นี่ ถ้าสูตรเข้าเหมือนงวดที่แล้วนะสามสูตรนี้เข้า สามสูตรนี้เข้าเดินมา สองตัวบนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ ค่าเด่นด้วยแต้มสิบหน่วยบน A เอง เอ สี่ เด่นค่าเด่นได้เด่นสิบหน่วยบนสามสูตรเองสามสูตรแล้วก็แต้มสิบหน่วยบนก็จะเป็นสี่สูตรนะครับ กรรมการสี่สูตรนี้ คัดเด่นอีกหนึ่งทีสามสูตรนี้เป็นสูตร หาสองตัวบนได้มาแล้วในกลุ่มนี้แล้วก็สี่สูตรนี้ก็คือคัด คัดเลือกให้ได้น้อยชุดนั่นเองนะครับ สองแบบเนาะสองแบบ เราคัดทีละตัวเลยง่ายดีนะครับ ชนเด่นและชนแต้ม ศูนย์ห้าชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตร ไม่ชนแต้มก็ชนแค่สอง ศูนย์เจ็ดชนเด่นหนึ่งสูตร สองสูตรชนแต้มไปหนึ่งสูตรก็จะเป็นสาม ศูนย์แปดชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรชนเด่นสามสูตรแต่ไม่ชนแต้ม ห้าหนึ่งชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรก็จะ ชนสามสูตร ห้าสองชนเด่นหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรห้าบวกสองได้เจ็ด ชนแต้มด้วยถ้าชนครบทั้งสี่สูตรวงเลยง่ายๆเนาะห้าสามชนหนึ่งสูตร ชนสองสูตรชนสามสูตรห้าบวกสามได้แปดชนเด่นสามสูตรแต่ไม่ชนแต้มนั่นเองนะครับ ห้าสี่ ชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรห้าบวกสี่ได้เก้าก็ชน เด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรก็จะเป็นสาม ห้าห้าชนเด่นหนึ่งสูตร และไม่ชนแต้ม แค่ตัวสูตรเดียว ห้าหกชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรห้าบวกหกได้หนึ่ง ก็จะเป็นชนเด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรก็จะเป็นสามสูตรห้าเจ็ดชนเด่นหนึ่งสูตร ห้าเจ็ดได้สอง ชนเด่นหนึ่งสูตรไม่ชนแต้มห้าแปดชนเด่นหนึ่งสูตร สองสูตรห้าแปดได้สาม ชนเด่นสองสูตร ชนชนแต้มหนึ่งสูตรนั่นเองนะครับ ห้าเก้า ชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรห้าบวกเก้าได้สี่ชน เด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรนั่นเอง เจ็ดหกชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรเจ็ดบวกหกได้สาม ชนเด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตร เจ็ดแปดชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรเจ็ดบวกแปดได้ห้า ชนเด่นแค่สองสูตรไม่ชนแต้ม เจ็ดเก้าชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรเจ็ดบวกเก้าได้หก ชนเด่นชนเด่นสองสูตร ชนเด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรชนสามสูตรแปดหนึ่งชนเด่นหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรแปดหนึ่งได้เก้า ชนเด่นสามสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรนะครับ แปดสองชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแปดสองได้ศูนย์ ชนเด่น สามสูตรไม่ชนแต้ม แปดสามชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแปดสามได้หนึ่ง ชนเด่นสามสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรนั่นเองเป็นสี่สูตร แปดสี่ชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแปดสี่ได้สอง ชนเด่นสามสูตรไม่ชนแต้มแปดหกชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรแปดหกได้สี่ ชนเด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตร แปดแปดชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรแปดหกแปดได้หก ก็จะเป็นชน เด่นสองสูตรชนแต้มหนึ่งสูตรนั่นเอง แปดเก้าชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรแปดเก้าได้เจ็ดชนเด่นสองสูตรชนแต้มอีกหนึ่งสูตรนั่นเองนะครับ ก็จะได้กลุ่มชุดเด่นสีชมพูเด่นรองสีเหลืองเนาะ เอาไปพิจารณาทั้งสองแบบนะครับเมื่อทั้งหมดที่แล้วมาสีเหลืองนะครับ สูตรกรรมการหลุดไปหนึ่งสูตรมาสีเหลือง วันนี้ถ้าสูตรกรรมการเข้าทั้งสี่สูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ ถ้าสูตรกรรมการหลุด หนึ่งสูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะครับเอาพิจารณาเหมือนกันนะครับเด่นสุดที่หล่นรองนั่นเอง สีเหลืองก็เป็นเด่นเหมือนกันเด่นเด่นเด่นสำรองนั่นเอง เป็นเด่นรองลงมา นั่นเองเด่นเหมือนกันนะครับ จะเป็นเด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนะครับเด่นรอง เด่นรองสีเหลืองนี่นะ เมื่อที่แล้วมาในกลุ่มสีเหลืองนะ กรรมการมันหลุด หนึ่งสูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะ เอาพิจารณาทั้งหมด นะครับ ไม่ขึ้นสูตรอื่น พิจารณาทั้งหมด ทั้งสีชมพูและสีเหลืองนะครับแต่ไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดเนาะ เอาไปคัดในสูตรใน อี พี อื่นๆด้วยนะ สูตรไหนที่ท่านชอบก็จับชุดนั้นแหละชนกันมันจะได้น้อยชุดเนาะ นั่นเอง นี่คือ เด่นสุดจะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนะถ้า เข้ามาสามสูตรอีกเนาะเด่นสุดเลย และก็ สมการของเราเข้าทั้ง สามสูตร สูตรของเข้าทั้งเออทั้งสี่สูตรก็จะที่ในกลุ่มสีชมพูเนาะ นี่ แต่ตามนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสามแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนให้กดที่ชื่อช่อง หรือโปรไฟล์ของช่องก็ได้แต่เข้าไปที่สูตรหวยไทยเก้าห้าหกแล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็เห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตร ให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ